แอลกอฮอล์อยู่
นี่ เบบี้เกล็น
โอ้ เอาเร็วเร็วทำมาหากินกันเร็วเร็ว
ลืมตาแล้ ว
เร็ว
ลืมตาแล
ร้ายเลย้
ว
ทำมาหากิน เกิดมาหนูต้องทำมาหากินนะ
<laughs> ทำไม ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี
อ่ะสวัสดีค่ะเกส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูกำลังทำอะไรอยู่คะหนูอยู่กับใคร
สวัสดีค่ะ อยู่กับเบบี เลยน้องเกม
น้อง เบบี้เกล็นอายุประมาณกี่ชั่วโมงเนี่ยนับเป็นชั่วโมงดีกว่าจะนับเป็นนี่เลย
อายุ
เกิด9 โมงแต่อายุ5ชั่วโมงค่ะเด็กคนนี้อุ้ยร้องไห้แล้ว
5 ชั่วโมง
ไม่เอานะไม่ร้องไห้นะ
เฮ้ย เจ้ทำอะไรน้องฮะดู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 
เดี๋ยวจะให้น้อง
อ่ะ
น่าอวบมาก
วันนี้นะคะนี่คุณแม่แอนนะคะเพิ่ง ออกมาจากห้องพักฟื้นเลยน้องกาย
มาจอด ไปก็ต้องไป
ดูสิดูสิโอ้ยมองหน้าเจ้ฮะ
แต่มา นี่
กินข้าวผมก็กลับเลยเหมือนกันเดี๋ยวค่อยมาใหม่
มองหน้าเจ้ มองหน้าเจ้ใหญ่เลย
มากับโตใช่ไหม
มองหน้าเจ้ใหญ่เลยเห็นหรือยังนะน่าจะยังไม่เห็น
ไม่ต้องเอาของที่ลงเลยว่า
วันนี้เราจะทำอะไรกันเกส
เดี๋ยวหลาแล้ว
ทำอะไร
ทำอะไร
อ้าวให้น้องกินนมจาก
แม่เอามา
แม่แอนไงครั้งแรกเลยป่ะเนี่ย
ใช่ครั้งแรก
ฮะ นี่เพิ่งออกมาจากห้องเลยใช่ไหมฮะ
ห้องสังเกตอาการ
อ๋อ
เมื่อกี้เนี่ยอยู่ในห้องพยายามจะให้น้องกินนมแล้วแต่
น้องแย่
ค่ะ
ว่าเหมือนไม่ถนัด
คนนี้เล็กๆก็หล่อ
อ๋
ยังไม่ยอมกิน
ตอนนี้ไม่หล่อแล้วกลายเป็น
อโอเคอ่ะ
ไปโน่น
มาจะมาในการดูดกระตุ้นครั้งแรกนะคะแม่แอนกำลังให้นมน้องเกณฑ์อยู่ครั้งแรกเลยดูดเก่งไหมคะแม่แอนค่ะ
ดูดเก่งมากเลยแต่ตอนนี้หยุดดูดแล้ว
หรอ
อ่ะดูดต่อแล้วค่ะ
หลับหลับ มีนมให้ลูกกินหรือยัง
เมื่อกี้พยาบาลบีบข้างนี้เขาบอกว่ายังไม่มี
อ๋อต้องกระตุ้นเนาะ
แต่ว่าให้ดูดกระตุ้นข้างละ15นาทีค่ะ
โอเคเดี๋ยวลูกอิ่มแล้วเดี๋ยวพ่อก็ช่วยกระตุ้น
ไม่ต้องเลย
ฮะไม่ต้อง
ค่ะ
กินไหมคะลูก
เดี๋ยวก็ย้ายแล้วมาตอนเย็น
ฮะ แอน
โอ้โอ้โอ้กินดูดอยู่ดูดอยู่
กินไหม ดูดอยู่เหรอจุ๊บๆเลยเหรอ
อืม
โอ้กินเป็นแล้ว นี่คือการครั้งแรกที่เขากินเลยปะ
ใช่
ไม่ได้ให้กินอะไรแต่เกิดเลย
ยังอยู่ในห้องผ่าตัดเขาไม่กินค่ะเขา
อ๋อ อ๋อ
อมไว้ไม่กิน
อมไว้ค่ะเขาจะมารอกินจากแม่เขา นี่ไม่ต้องสอนเลยนะเนี่ยดูดเป็นเองเลยนะเนี่ย
อืม
เชื้อพ่อดีจริง
ได้
ไหนเชื้อพ่อดี
ๆเห็นไหม
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องสอนเลยเป็นเลยเนี่ยเป็นงาน
เดี๋ยว 15 นาทีเข้ามาย้ายข้าง
มา
ไหนดูซิ โอ
ได้ไหม ดูดเก่งไหม้
ใช้ได้ยอมอมก็ใช้ได้นะ
แบบนึง
แอนมีน้ำนมหรือยังแอน
ข้างวัน
ฮะ
มันก็ต้องกระตุ้น
ก่อนบีบดูข้างขวามีหน่อยๆอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
มันก็กระตุ้นแล้วนะโอ้นี่มันก็ดูดแรง
ให้ดูดอีกหน่อยนี่กี่นาที
ดูดแรง
นะ โอ้ดูสิดูปาก อย่างนี้เลย
โปไหมเนาะ ดูนี่ ดูดลูกดูด
ถ้าหยุดให้เกาคาง
นี่ไงดูดแล้วจริงๆด้วย อร่อยไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะ ปั๊มให้เกดกายกินด้วย
อ่ะ เกดกายกินไหม ฮะ
ก็ได้
เอาไหมกินนมแม่ไหมแต่ก่อนต้องกินอย่างนี้แหละกายหลบเลย
กินก็ได้
กินก็ได้เหรอ <laughs> กินจากเต้าเลยไหม ดูสิดูสิ
เอ้ยหนูทำ
ได้ยังไงพรุ่งนี้กลับบ้านพรุ่งนี้วันนี้ไม่ได้กลับบ้านอยู่
ดู ดูดใหญ่เลย
หนูพูดผิดทำพรุ่งนี้
อย่าหลับอย่าหลับลูกดูดต่อเร็ว เจ็บป่ะเจ็บป่ะ
ไม่เจ็บ
เขาดูดเป็นใช่ไหม
เขาดูดเป็นเวลาดูดต้องแบบ
นี่ไง
อมลันนมให้มิด
หนูรู้ว่าป๊าจะพูดอะไร
อ๋อ ว่า
พ่อดีแท้ๆ
นั่นไงเห็นไหมไม่ต้องพูดเองนะ <laughs> นั่นไงใช่ไหมแอน
นะอย่าเลย
นะ อย่า
ไม่แต่จะบอกว่าทุกทีอ่ะเกดกายอ่ะแม่แอนไม่ค่อยได้ให้เต้า
อ๋อ
ให้แต่ขวดเพราะว่าช่วงนั้นทำงานยุ่งมากเลยแต่ช่วงนี้คือเราจะเป็นทำงานไปด้วยอยู่กับลูกตลอดอะไรเงี้ยก็จะพยายามให้ได้ทั้งเต้าทั้งขวดเลย
อ๋อ อ๋อ โอเค นี่ลูกโป่งเลยนะนี่อีโต้ซื้อมาให้นะฮะอีโตโต้เนี่ยไหนไหนไหนใช่
Welcome baby Black.
<laughs> Welcome เบบี้เกล็นไหนจริงๆด้วยเบบี้เกล็นอิ่มแล้วเหรอฮะ
ไม่ยอมกินแล้วยังไม่ได้กระตุ้นอีกข้างหนึ่งเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพักไว้ไปกระตุ้นอีกข้างหนึ่ง ตัวแดงมากเลยเขาว่าตัวแดงนี่จะเป็น
ขาว
อ๋อจะขาวนะฮะ
ผิวดีผมเยอะ
ไม่ใช่โกรธใช่ไหมฮะโกรธ
ไม่ ผมเยอะเส้นเล็ก
<laughs> อ๋อนี่ไงผมเยอะเส้นเล็ก
ผมเหมือนเจ๊เกนเลยอะแต่ว่าเจ๊เกนอะผมบาง
โกนหัวไปค่ะ
รอบนี้เราจะไม่โกนแล้วเรากลัวไม่ขึ้น
<laughs> มีกลัวไม่ขึ้น
อะไรครับลูก
มีปัญหาไหมคะเลี้ยงง่ายไหม เอามือบังหมดเลยมองไม่เห็น
จ๋าจ๋า
อย่ายุ่งกับหนูเยอะนะหนูร้องแหกปากจริงนะ
ตอนนี้มาม่ายังต้องนอนราบอยู่นะคะนั่นอีกสัก2 ชั่วโมงก็เลย
เพิ่งออกจากห้องผ่าตัดมานะคะ
ใช่เลยยังได้ท่านี้
นี่ สรุปแล้วได้กินนมครั้งแรกแล้วนะคะในชีวิตหนูเลย ถ้าทางจะดูดเก่งด้วยนะ
ใช่ดูดเก่งมาก เด็กๆบางคนดูด2 ทีเออจ๋าจ๋า
มีข้อแนะนำอะไรให้กับคุณแม่ที่กำลังให้นมครั้งแรกบ้างไหมคะ
คือต้องบอกเลยว่าหลายคนอ่ะคงพยายามให้นมแม่ทุกคนก็รู้เนาะว่ามีประโยชน์
มีภูมิคุ้มกันมีสารอาหารที่จำเป็นนะฮะแล้วก็ดีที่สุดสำหรับทารกแล้ว
มากๆเพราะว่า ภูมิใช่ถูกต้องค่ะแล้วที่สำคัญคือ ประหยัดมากด้วย ใครที่เขาเรียกว่าไงอ่ะบางคนอ่ะไม่มีก็ไม่มีจริงๆนะอย่าไปเครียดยิ่งเครียดยิ่งแบบ
ค่ะ ยิ่งจิตตกนะ
ยิ่งกดดันตัวเองยิ่งจิตตกอะไรประมาณนี้เราก็ค่อยๆพยายามเข้าเต้าเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ค่ะหาอาหารบำรุงน้ำนมพวกแกงเลียงน้ำหัวปลีอะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะกระตุ้นกระตุ้น กินน้ำร้อนๆเนาะอย่างเช่นน้ำขิงน้ำเขิงนะคะ
ใช่เดือนแรกควรต้องดื่มน้ำร้อนเลยอะไรเงี้ยค่ะ
งดน้ำร้อนงดน้ำเย็นนะฮะไอ้พวกชาบูได้ไหมฮะ
งดน้ำเย็นนะคะ ยังไม่ควรกินอาหารนอกบ้านเนาะกินอะไรอ่อนๆทำสะอาดสะอาดไม่
ไม่ควรนะ ฮันนี่โทสอะไรเงี้ยได้ไหมคะชานมไข่มุก
คือจะบอกว่าพวกเบเกอรี่จะทำให้น้ำนมตัน
กระตุ้นน้ำนมไหมคะ อุ้ยอย่างนั้นห้ามกินนะคะ
อืม
โอเคค่ะก็นี่ก็เป็นสาระหนึ่งนะคะ
ใช่
อย่าลืมนะคะนมแม่เนี่ยดีที่สุดนะคะ
ลืมตาด้วยนั่นนี่ฟังอยู่นะ
โอ้นมแม่ดีที่สุดนะลูก
อืม
อ
กินนมเยอะๆนะ
ุ้ยมีเหล่ตามีเหล่ตา
กินนมเยอะๆนะ อืม
เบบี้เกล็นลืมตาด้วย
อืม ตรงนี้คืออะไรนะ
ลืมตานี่ ฮะ โดนตัวเองข่วนเนี่ยมือตัวเองข่วนอยู่
แดงๆอืม
เขาไม่ค่อยร้องไห้นะ
ใช่
เขาโอเคนะเนี่ย
อย่าร้องแง่ให้ดู
ลองโชว์เลยอ่ะติดตามความน่ารักของเบบี้เกล็นต่อไปในคลิปต่อไปนะคะวันนี้
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ให้นมครั้งแรกเรียบร้อยสำเร็จเรียบร้อยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอาบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย